ถ้าคุณเคยประทับใจกับพ่อมดแม่มดและตะเกียงแก้ววิเศษ ความประทับใจเหล่านั้นกำลังจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมไล่เวทมนต์เร็วๆนี้ ก่อนจะไปดูภาคใหม่ล่าสุดมาดูกันค่ะ ว่าภาคก่อนหน้านั้นมีใครแสดงกันบ้าง เริ่มกันที่ภาคแรกสาวน้อยในตะเกียงแก้ว ออกอากาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นางเอกของเรื่องเจนนี่แสดงโดยแคทริยาอิงลิชส่วนพระเอกของเรื่องนะคะ อิทธิกรแสดงโดยป๋อณัฐวุฒิ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สาวน้อยในตะเกียงแก้วภาคสองตอนแม่มดน้อยตัวป่วน ฮันนี่แสดงโดยปูไปยา ซาเนียแสดงโดยขวัญอุสามณี และพระเอกของเรื่องชานนท์แสดงโดยเติ้ลตะวัน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับภาคสาม อสูรน้อยในตะเกียงแก้ว ใบเฟิร์นพิมชนกรับบทแนนนี่ ทับทิมอัญรินทร์รับบทดารากา ส่วนพระเอกของเรื่องนะคะ ทีแรกวางตัววินทาวินเอาไว้ แต่ว่าวินเนี่ยติดเรียนนะคะ ก็เลยถอนตัวออกไป ทำให้บทพวัตนะคะ ตกเป็นของออฟชนะพล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับภาคสี่ เรื่องพ่อมดเจ้าเสน่ห์ ภาคนี้นางเอกไม่ใช่แม่มดเหมือนภาคอื่นๆที่ผ่านมา แต่เกิดมาในตระกูลล่าแม่มด นิสราแสดงโดยพิมพิมประภา โรมแสดงโดยโดนัทภัทรพล ร่วมด้วยบิววรพล รับบทแมทธิว แพรเชอร์มาวี รับบทมาริสา โก้วสินทร์รับบทเดวิด และกิฟสุพิชชา รับบทโมนา และล่าสุดกับภาคห้า มนตาในตะเกียงแก้ว ภาคนี้ได้การนัชชามารับบทนางเอกนำ แสดงคู่กับพระเอกภูมิเกียรติภูมิ ร่วมด้วยไตจักรพัฒน์และเชอเชอรีน